สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนนะครับหลังเห็นเกมซุปเปอร์แมตช์บุรีรัมย์ดวลเดือด JDT 3 แดงว่อน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพลาด 3 แต้มสุดสำคัญทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับโยโฮดารุตัสซิมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกณสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียม ทีนี้ในช่วงครึ่งแรกได้เปรียบผู้เล่นมากกว่าหลังโยโฮดารุตัสซิมโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมวันนี้มาดูความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นเกมซุปเปอร์แมตช์บุรีรัมย์บุกดวลเดือด JDT 3 แดงว่อน เริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ที่ 1 อาเซียนดาร์บี้แมตช์3ใบแดง คอมเมนต์ต่อไปบุรีรัมย์ทีมไทยแข็งแกร่งกว่า JDT ชัดเจน คอมเมนต์ต่อไปไม่เป็นไรอย่างน้อยเทียทอนก็ทำให้ JDT ฝันหวานได้ คอมเมนต์ต่อมาฉันรู้ว่า JDT อ้างว่าพวกเขาเก่งที่สุดในอาเซียนได้อย่างไรแต่แมตช์นี้พิสูจน์เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ได้เก่งที่สุด คอมเมนต์ต่อมาฉันเชื่อว่า JDT ประเมินบุรีรัมย์ต่ำไปถ้าผู้เล่น JDT ยังคงฟอร์มดีเช่นเล่นกับอุนซานต่อหน้าแฟนบอลเจ้าบ้านผลการแข่งขันอยู่ในกำมือเราแต่บุรีรัมย์ก็เล่นฟุตบอลได้ดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจในช่วงเวลาส่วนใหญ่ คอมเมนต์ต่อไปอาเซียนดาร์บี้แมตช์ที่แท้จริง คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าบุรีรัมย์จะชนะ คอมเมนต์ต่อไปบุรีรัมย์เป็นทีมที่ดีกว่าในวันนี้ JDT โชคไม่ดีกับการตัดสินใจของผู้ตัดสินนี่ไม่ใช่มาเลเซียซุปเปอร์ลีก คอมเมนต์ต่อไปยินดีด้วยไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมาเอลกาซิโกมาเลเซียพบไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไป3ใบแดงไม่มีประตูคอมเมนต์ต่อมาสโมสรอินโดนีเซียได้เข้าร่วม ACL Elite หรือไม่ และคอมเมนต์สุดท้ายทั้งสองทีมจำเป็นต้องชนะในเกมต่อไปถ้าไม่อยากไปเล่นใน ACL 2 ลุงเนวินนะครับโพสต์เคลื่อนไหวในทันทีหลังบุรีรัมย์พลาดคว้า3แต้ม คนหลงหลังจากจบเกมการแข่งขันซุปเปอร์แมตช์อาเซียนบนเวทีเอเชีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับพลาด3แต้มสุดสำคัญทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอกับ ยะฮวนดารุทักเซียมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกณสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียม ทั้งที่ในช่วงครึ่งแรกได้เปรียบผู้เล่นที่มากกว่าหลังยะโฮดารุทักซิมโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกม ล่าสุดนะครับเพจลุงเนวิน โพสต์เคลื่อนไหวในทันทีหลังปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพลาด3แต้มสุดสำคัญบนถิ่นยะโฮดารุทักซิมซึ่งมีผลอย่างมากต่อการเข้ารอบด้วยการโพสต์แคปชั่นระบุว่าสู้กันต่อไปต้องทำงานหนักอีก2นัดขอบคุณทุกกำลังใจที่มาสู้ด้วยกันที่ผิดพลาดต้องกลับมาแก้ไขเดินหน้าหาชัยชนะกันต่อไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู้ทุกลมหายใจ ด่วนสถานการณ์บุรีรัมย์หลังบุกแบ่งแต้ม JDT แมตช์หน้าชี้ชะตา คนหลงหลังจากจบเกมการแข่งขันซุปเปอร์แมตช์อาเซียนบนเวทีเอเชียบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพลาดคว้า3แต้มสูงสำคัญตามนี้เพียงแค่บุกไปเสมอกับเยโฮดารุทักซิมทีมยักษ์ใหญ่ในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกในสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียม ทั้งนี้ในช่วงครึ่งแรกได้เปรียบผู้เล่นที่มากกว่าหลังเยโฮดารุทักซิมโดนใบแดงตั้งแต่ต้นเกมและสถานการณ์ล่าสุดปรากฏว่าทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทยยังมีลุ้นที่จะเข้ารอบบุรีรัมย์เก็บเพิ่มไปเป็น8คะแนนขยับขึ้นมารั้งอันดับที่8ของตารางคะแนนอยู่ในพื้นที่โซนเข้ารอบสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจำเป็นต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพื่อโอกาสเข้ารอบโดยจะเปิดบ้านรับการเยือนของอุนซันอุนไดทีมแข่งจากเกาหลีใต้ในวันที่12 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ถือว่าเป็นงานช้างนะครับ ด่วนเบนเดวิดโพสต์เคลื่อนไหวร่วมทีมชาติไทยอิจิอีกครั้งแรกแต่โดนอิกซานฟันดี้โผล่เตือน หลังจากเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับแนวรุกทักษะจึงสูงลูกครึ่งไทยอังกฤษที่เฝ้ารอโอกาสมาอย่างยาวนานที่จะมีชื่อติดทีมชาติไทยในยุคมาซาดะอิชิอิเป็นครั้งแรกล่าสุดเบนจามินเจมส์เดวิดโพสต์เคลื่อนไหวในภาพพร้อมใส่โอเมติคอนรูปธงชาติไทยหลังประเดิมซ้อมครั้งแรกกับทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิเตรียมความพร้อมชุดสู้ศึกฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 ฟุตบอลรายการถ้วยใหญ่สุดของอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้แต่ปรากฏว่าอีซามบันดี้กองหน้าตัวเก่งตัวท็อปทีมชาติสิงคโปร์โผล่คอมเมนต์เตือนเบนจามินเจมส์เดวิดระบุว่า Better don't fly to Singapore ซึ่งแปลได้ว่าอย่าบินไปสิงคโปร์จะดีกว่าทั้งนี้นะครับทัพช้างศึกทีมชาติไทยมีคิวบินสู่ประเทศสิงคโปร์ลงแข่งขันแมตช์ที่ 3 ของการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มในวันที่ 17 ธันวาคมนี้นะฮะก็เตือนแบบนี้นะครับเพราะ เบนจามินเจมส์เดวิดเคยเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์มาแล้วนะจ๊ะ อิชิอิ ถามสวนทันทีหลังโดนมองบอลไทยซ้อมระบบปิดเพราะผลงานล่าสุดไม่ดี มาซาดะอิชิอินะครับ ถามสวนทันทีหลังโดนมองซ้อมระบบปิดเพราะผลงาน2นัดหลังสุดไม่ดีบอกเลยไม่เคยเห็นมุมนี้มาก่อน บอลไทยเพิ่งประกาศรายชื่อ 26 ขุนพลรายชื่อนักเตะ นักฟุตบอลทีมชาติไทยที่เข้าตามาซาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยสวมบทกุนซือลุยอาเซียนคัพ 2024 ระหว่างวันที่ 8 ธันวาคมถึงวันที่ 5 มกราคมนี้ซึ่งก็เข้าแคมป์เก็บตัวกันไปนะฮะเมื่อวันจันทร์ที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาต้องบอกว่าจัดมาชุดใหญ่ไม่น้อยพร้อมที่จะลุยคว้าแชมป์3 สมัยติดต่อกันเป็นครั้งแรกสำหรับมาซาดะอิชิอิหัวเรือใหญ่ของฟุตบอลทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์กล่าวว่าไม่อยากจะลงรายละเอียดว่าจะมีใครกี่คนในวันแรกและจะมีใครตามมาอีกไม่สามารถเจาะจงได้กี่คนสำหรับเกมแรกที่เจอกับติมอร์เลสเตแต่ยังมาไม่ครบ 26 คน แต่ว่าในช่วงหนึ่งนะครับผู้สื่อข่าวสอบถามว่าทำไมถึงซ้อมแบบปิดเพราะผลงานที่ผ่านมาไม่ดีหรือไม่หลังจากที่ผลงานถูกถามถึงอย่างมากก็คือการเสมอเลบานอน 0-0 และเสมอสปป.ลาว 1-1 ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามด้านอิชิอิได้ถามตอบกลับไปทันทีว่าครั้งที่ผ่านมาผลงานไม่ดีเหรอคือเรื่องซ้อมปิดก็ด้วยจำนวนคนที่มายังไม่ครบยังไม่อยากให้ข้อมูลรั่วไหลออกมา นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 ธันวาคมนะครับ